สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าเป็นประจำนะคะ วันนี้เราพบกันในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริดวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ดัชนีก็ rebound นะคะ มาปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสอง จุด เพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสี่เก้า จุด หรือคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสองจุดสี่หก ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซต์วันนี้นะคะ โดยทีมข่าวหุ้นอินไซด์ค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับประชาชน แล้วก็พี่น้องที่ต้องเผชิญสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ขอให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้อย่างปลอดภัยทุกท่านค่ะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่ดำเนินธุรกิจในพื้นที่อย่าง เอส ที จี ที นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่หาดใหญ่กระทบโรงงานผลิตถุงมือนะคะ ส่งผลให้ต้องหยุดการผลิตชั่วคราวค่ะ โดยบริษัทก็อยู่ระหว่างการเฝ้าระวัง และการประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ เพื่อบริหารจัดการให้เกิดสวัสดิภาพต่อธุรกิจ พนักงาน และชุมชนโดยรอบอย่างดีที่สุด อย่างไรก็ตามโรงงานของบริษัทที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ก็ยังดำเนินงานการผลิตได้ตามปกติค่ะและบริษัทก็ขอแจ้งนะคะว่าบริษัทมีแผนดำเนินการเพื่อบริหารความต่อเนื่องของทางธุรกิจ ในส่วนของพื้นที่น้ำท่วม ซึ่งบริษัทอยู่ในระหว่างการดำเนินการตามแผนเพื่อให้กิจการสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง และลดผลกระทบต่อธุรกิจให้มากที่สุด และจะแจ้งความคืบหน้าให้ทราบหากมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ ได้ออกมาประเมินนะคะถึงผลกระทบต่อผู้ประกอบการการค้าปลีกว่ายังอยู่ในวงจำกัดค่ะ ส่วนใหญ่เป็นร้านขนาดเล็กและทั้งหมดมีประกันความเสียหายด้านทรัพย์สิน ขณะที่ บี เจ ซี ปิดทำการสาขามินิบิ๊กซี ยี่สิบสอง แห่งจากทั้งหมด หนึ่งจุดห้า พันสาขา ซี พี Extra ปิดดำเนินการ Lotus Go Fresh เก้า แห่งจากทั้งหมดที่มี สองจุดหนึ่ง พันสาขา ซี อาร์ ซี ปิดดำเนินการโรบินสันหาดใหญ่จากห้างทั้งหมดในไทย เจ็ดสิบหก แห่งส่วนเวียดนามมีปิดโกมอลหนึ่งแห่งจาก สี่สิบสี่ สาขาในเวียดนาม ซี พี เอ็น เปิดดำเนินการตามปกติแต่มีการขยับเวลาให้บริการและเลื่อนกิจกรรมของสาขาเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ บล.บัวหลวงนะคะระบุว่า View from Fundamental ค่ะ ราคาหุ้นกลุ่มค้าปลีกระยะสั้นถูกกดดันจาก เอส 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 ในช่วงไตรมาส สี่ ที่ยังฟื้นตัวช้าค่ะ ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตอยู่ในการปรับปรุง อัตราทำกำไร โดยได้เลือก ซี พี เอ็น นะคะ ราคาเป้าหมายปี หกเก้า ที่ หกสิบสอง บาท และ คอมเซเว่น ราคาเป้าหมายปี หกเก้า ที่ สามสิบ บาท เป็นหุ้นเด่นค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนนะคะ ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม นะคะ และยังติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok นะคะ รวมไปถึงการรับชมย้อนหลังที่ช่อง YouTube Channel ค่ะ วันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ